สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับสาวบึงกาฬ ได้เห็ดมาแกงแล้วสุกแล้วกับชวนกินแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ แกงเห็ดเฟืองจ้าตามมาพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน อุ้มเอาเลยพี่น้องเห็นพี่น้องบ่เห็น แกงเห็ดเฟืองฮ้อนแท้เลย แกงใส่บวบค่ะ ใช้กระทะดำนะคะ เวอร์ชันของเจ้าของมาเลียนแบบไทยเวอร์ชันเมียฝรั่ง <laughs> แซ่บหมวกแซ่บเบื่อ นี่แหละพี่น้องประเทศไทยเฮา มาอยู่นักกินเปิดเสรีผู้ใดอยากมาอยู่ก็ได้เนาะพี่น้อง มาอยู่นักกินบ่อึด คันผู้ใดปัญหาบ่ได้ซื้อ อีผุกอีหลอกแกกินได้เบิดพี่น้อง ขอให้มีแต่ปลาแดกผงชูรสน้ำปลาเฮาอยู่รอดประเทศไทยบ้านข้อย เจริญพี่น้องบ่อึดแนวอยู่แนวกิน เปิดให้พี่ให้น้อง มาเที่ยวชม บ้านพี่เมืองน้องบ่ได้ติแต่ว่า ฮักกันแพงกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้แฮ่งอันนี้ล่ะพี่น้อง นักท่องเที่ยวเข้ามาหลายเด้ประเทศไทยเรา บัดสิว่าอยู่ไสบ่บ่อยากพิกัดจังหวัดกระบี่เด้อค่ะเด้อสาวบึงกาฬอยู่จังหวัดกระบี่ ผู้ใดสิมา เอฟ ซี สิมาสิพาไปชมสวนปาล์มพี่น้องมาโลด สิพาไปเที่ยวชมสวนปาล์มชมต้นอีหลอกอีผุกบ่อึดพี่น้อง อยู่สวนข้อย หน่อไม้ก็บ่อึดปลูกไว้หน่อไม้ แต่ว่าอีหลอกบ่ได้ปลูกอีผุกก็บ่ได้ปลูก เห็ดก็ไม่ต้องปลูกนะคะ ขยะเอาถ้าได้ปาล์มมาเฮ้อ มันก็เกิดเองอืม เห็ดเฟือง ดอกมหึมาเลยพี่น้องกินได้บ่น้อ <laughs> เป่าซะก่อนพี่น้องมันสิลวกลิ้นลูกคน อืม หอมอีหลีพี่น้อง แซ่บ ไปค่ะคุณครับ